ในเวอร์ชัน 2020 นะครับ เราสามารถนำเข้าไฟล์นามสกุล IFC ได้ครับ IFC นะครับก็จะมาจากโปรแกรม 3D หลายตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น SketchUp หรือโปรแกรม BIM ทั่วๆไปนะครับ การนำเข้านะครับสามารถเคาะคำสั่ง dir IFC ครับ จากนั้นไปที่ไฟล์นามสกุล IFC ครับ แล้วก็คลิกที่ Open สักครู่โปรแกรมจะทำการโหลดเข้ามาครับ ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับ IFC จะมาจากโปรแกรม 3D อย่างที่ผมกล่าวไว้ เมื่อนำเข้ามาแน่นอนครับ ก็จะเป็นวัตถุที่เป็น 3D Model ซึ่ง 3D Model เหล่านี้นะครับ เราสามารถปิด เปิด ซ่อน เลือกดูเฉพาะชิ้น เฉพาะแปลน หรือเฉพาะวัสดุเหล่านั้นได้ครับ เราสามารถ Export ได้เช่นเดียวกันครับ โดยพิมพ์คำสั่ง dcifc ครับ โปรแกรมก็จะ Export ไปเป็นไฟล์งาน IFC